สวัสดีครับเพื่อนๆสายมูทุกคนครับผมอยู่กับผมโมมูเตลูนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปที่อยุธยาไปที่วัดจอมเกตอีกแล้ว เพราะว่าวันนี้เขามีงานอะไรนะ ไหว้ครูงานไหว้ครูประจำปีนะครับผมก็เดี๋ยวไปร่วมงานกับหลวงพี่เลี้ยงนะครับ ก็มีคอมเมนต์หนึ่งเขาทักผมมาว่าทำไมพี่แบบหน้าดุจังเลยอะไรอย่างนี้ วันนี้ผมก็เลยมาทำคลิปสไตล์ vlog ละกัน เพื่อที่จะให้ เราได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับผมว่าจริงๆแล้วผมเนี่ยเป็นคนยังไง นะครับ จริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นคนดุอะไรขนาดนั้นนะครับ เป็นคน อัธยาศัยดีตลกเฮฮา นะครับ ก็จริงๆแล้วเจอผมตามวัดตามที่ต่างๆ ที่ผมไปถ่ายคลิปเนี่ย ก็สามารถทักทายกันได้เลยนะครับ จะได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับผม ก็เดี๋ยวนี้จะเป็นไงเดี๋ยวลองไปดูกันเลยครับไป นานๆได้ออกมาสูดอากาศยามเช้าก็ดีเหมือนกันนะครับผม ไม่ค่อยได้ออกมาตอน เวลานี้สักเท่าไหร่นะ ปกติก็จะ ทำงานอยู่แต่ที่บ้านนะครับ ได้เห็น วิถีชีวิต ชาวบ้าน อันนี้เดี๋ยว ผมว่าจะแวะหากาแฟ หาอะไรกินก่อนเพราะว่าตื่นเช้ามากเอาไหม เอาไหม
เอาดิเอา
ถ้าเวลากินกาแฟเช้าๆแม่งชอบปวดท้อง ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่า น่าจะเป็นกันเกือบทุกคนแหละ เช้าๆตื่นมาแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเรากินกาแฟอย่างเงี้ย มันก็จะ ท้องเดินใช่ป่ะ
อืม
จะท้องเดินจะแบบ ช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายได้ดี ถึงแล้วอันนี้แหละ
เอานี้ปะ
แวะเลย ถึงแล้วนะครับ มีไหม เมซอนมี โอเค ไป ขึ้นตรงนี้ ไปทางนู้นก็ขึ้นได้
ถามก่อนก็ได้
เอาอเมริกาโน่แก้วหนึ่งครับ
เย็นนะคะลูกค้า
ครับผม
หวานปกติไหมคะ
ไม่หวานครับ
Black coffee เย็นไม่หวานจ้ะ60 บาทค่ะ
ครับ ได้แล้วครับ นี่ นอกจากกาแฟแล้ว ลูกชิ้น เติมพลัง เราใช้เวลาเดินทางจาก ที่บ้านผมนะครับ ไปจนถึงวัดจอมเกต น่าจะประมาณเท่าไหร่
อืม
2 ชั่วโมง
อ๋อเหรอ
ประมาณ2 ชั่วโมงได้
อืม
อร่อยนะ
อืม ค่ะ มีอีกอันนึงมันเป็นลูกชิ้นปลา
โอเค
อร่อยเลยบอก
เอามา กินให้หมดเลย
ลองกินแบบเปล่าๆเปล่าๆว่า
จิ้มดีกว่า
แต่อร่อย
<laughs> จิ้มดีกว่าอร่อยกว่า ดีกว่าไม่จิ้มเยอะ
ก็
อันนี้ก็อีกประมาณ 20 กิโลก็ น่าจะถึงวัดจอมเกตแล้วนะครับผม วันนี้ผมว่าคนก็น่าจะเยอะ ประมาณหนึ่งเลยแหละ เพราะว่ามีเกจิอาจารย์หลายๆท่านที่น่าจะมาร่วมงานร่วมพิธีด้วยนะครับ รวมถึงพ่อพล ทองเนียมด้วย ก็ ต้องไปดูว่า จะเยอะขนาดไหนจะมีที่จอดรถไหม ต้องเดินเข้าไปเหมือนตอนที่ไป ที่วัดบางพระหรือเปล่า เลี้ยวซ้าย วัดจอมเกตโอเค นี่ถ้าเกิดว่าใครนั่งหลับมาก็คือ ถึงช่วงนี้จะรู้เลยว่าใกล้ถึงวัดแล้ว เลี้ยวขวา อู้
โอ้ ต้องจอดตรงนี้เลย
ก็คือต้องจอดตั้งแต่ตรงนี้
ใช่ใช่
ยังดีที่ <laughs> มีลานจอดรถ เสริมให้ ครับผม อ๋อครับได้ครับต้องสุดตั้งแต่นู่นเลยเนาะ
อืม
คนเยอะมากๆแต่ว่าโชคยังดีนะครับที่เขามี ลานจอดรถเขาเรียกอะไรเสริมไว้ให้เนาะ
อืม
นี่คือเราต้องลานจอดรถก็คือเต็มแล้วจริงๆแล้ว
ใช่
แต่อันนี้คือเราต้องจอดแบบแถวสองแล้วติดตูดเขา นี่เหรอตั้งต้นตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ
อืมแล้วก็คือฝั่งโน้นจอดได้อีกคันเนี่ยเหรอ
มั้ง ไม่ใช่ฝั่งนู้นก็จอดไม่ได้แล้วดิเขาให้รถฝั่งนี้ออก
อืม
โอเค
อ๋อนี่เขาบอกว่าตรงนี้ได้
อ๋อมีที่ว่างมีที่ว่าง โอเค
หนึ่งคัน
ขอบคุณครับ ไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันดีกว่า อันนี้ขนาดแบบยังเช้าๆอยู่เลยคนเต็มเลย
อืม
แล้วพิธีเริ่มตอนนี้กี่โมง
9 โมงจะครึ่งแหละ
9 โมงจะครึ่ง ก็ เขาจะเริ่มพิธีการครอบเศียรครอบครูเนี่ยไหว้ครูตอนบ่ายโมง นะครับช่วงเช้าก็จะเป็น เลี้ยงพระ อะไรเดี๋ยวจะมีเลี้ยงพระเพลด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิด ก็คือเป็นพิธีการทั่วไปก่อนยังไม่ได้เริ่มไหว้ครูกว่าจะไหว้ครูบ่ายโมงคนก็น่าจะ แน่นลานแน่นวัดตรงนี้แล้วแหละ ส่วนใหญ่ก็คือวันไหว้ครูเนี่ยทั่วไปแล้ว เกือบทุกที่แหละก็จะใส่เสื้อขาวกันแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่รู้จักหรือว่า อยู่สายพ่อพลก็จะใส่สีอะไรก็ได้ พี่ก๊อฟดิ <laughs> เจอพี่ก๊อฟที่เราสัมภาษณ์ไปเมื่อ คลิปที่มาถ่ายที่วัดจอมเกตนี้นะครับ พี่เราต้องทำยังไงมั่งเนี่ย เข้าไปข้างในแล้ว อ๋อ ตามพี่ก๊อฟไปเลย พี่ก๊อฟเดินเร็วมาก วันนี้เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับ
เราได้ประกอบพิธีนะครับในการไหว้ครูบูชาครูในวันนี้นะท่านพ่อพลก็ได้บอกเอาไว้แล้วว่าเรามาไหว้ครูนะไม่ใช่แค่ประนมมืออย่างเดียวนะไม่ใช่แค่มานั่งร่วมพิธีอย่างเดียว
ครับผม
นะเราก็มาร่วมกันนะเราก็ช่วยกันรักษาความสะอาดเก็บกวาดให้เรียบร้อยนะอันนี้ก็เป็นการช่วยกันสนองงานครูบาอาจารย์ ท่านเดินทางมา
อันนี้ก็เป็น ปรำพิธีเป็นปรำพิธีของ
จากต่างประเทศก็มี นะตอนนี้นะศิษยานุศิษย์นะครับก็หลั่งไหลแห่โหมโรงนากันมามากมาย
งานไหว้ครูวันนี้นะครับ
นะก็เรียนเชิญนะครับตอนนี้นะก็ใกล้ที่จะได้ เริ่มนะในการเข้าสู่พิธีการไหว้ครู
คนเยอะมากๆเลย
และก็นั่งให้เป็นระเบียบนะทางคณะกรรมการวัดนะครับจัดแถวนะก็ขอความร่วมมือนะให้ความร่วมมือกับทางทีมงานกรรมการวัดด้วยนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
อันนี้ก็คือ หลวงพี่เลี้ยงกับ พ่อพลมา จะเริ่มพิธีแล้ว
ท่านที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับก็เรียนเชิญ
อันนี้นะครับ พระอาจารย์ปืนก็มา
มาจุดธูปนะบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับจุดธูปบอก
พระอาจารย์ปืนวัดราชโดนะครับก็ มาร่วมงานด้วย
พ่อปู่ฤาษีเลย
เดี๋ยวค่อยจุดเลยลูกเข้ามานั่งที่ก่อนเดี๋ยวค่อยจุด เดี๋ยวค่อยจุดลูก มานั่งที่ก่อนลูกมานั่งที่ก่อน เดี๋ยวเราจะได้เริ่มพิธีจะได้ไม่ช้าลูก เดี๋ยวรอเราอ่านตำราเสร็จค่อยมาจุดกันลูก หาที่นั่งเลยนะลูกนะ หาที่นั่งเลย
เอาละลูกมาลงประรำพิธีเอานะครับ พุทธังประติเมธัมมังประติเมสังฆังประติเมพุทธังอาราธนาธัมมังอาราธนาสังฆังอาราธนาพุทธังประติเมธัมมังประติเมสังฆังประติเม
จัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐาปุริสปุราย สัธรรมัสสวนการโรอายัมประทันตา ธรรมัสสวนการ โล อายัมประทันตา
สังฆเพชรู้กันละนันตินวิทยามีพระนางธรณีพระคงคา ขอครูบาอาจารย์จงมาจับตัวจับตาเราให้มาเต็มองค์ให้ลงเต็มร่างให้มาเต็มที่พระมาระบัดเดี๋ยวนี้เถิดพระพุทธเจ้าข้า ขออัญเชิญคุณครูแต่หัวล้างพระฤาษีสัพพระคุณโสธีภาวันตุเมอิติปิโสภควาข้าพเจ้าจะขอนมัสการถึงคุณแก้วทั้งสามประการ
จะโหทั้งทีไปบอกเขาทำไม เห็นเวลามันจริงๆแล้วเราไม่ได้บอกใคร เอาโหเลย
ใครรักขอให้รวย รวยไม่รวยรวยไม่รวยเอา รวยไม่รวยรวยไม่รวยเอา
ตอนนี้นะครับพวก ครูบาอาจารย์ท่านก็ไป ฉันเพลนะครับ เดี๋ยวเราก็ ไปหาโรงทาน หาอะไรกินกันบ้างดีกว่า ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ซุ้มที่ว่าพวก คนที่เขาใจบุญนะครับผมมาร่วมทำบุญมาร่วมแจกของโรงทานนะครับ ก็จะมี อาหารมาแจกให้กับคนที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับผม อันนี้หยิบได้เลยไหมครับ ขอบคุณครับ อะไรหยิบเลย กินน้ำก่อนครับร้อนมากๆ เดี๋ยวจะพาไป เดินชมตลาดโรงทานว่ามีอะไรแจกบ้าง นี่อะไรข้าวกล่องสปาเกตตี้ มักกะโรนี โทษครับ โอ้อันนี้แจกหมดไปแล้ว อันนี้ข้าวมันไก่ ว้าน้ำส้ม ข้าวผัดกะเพรา ผลไม้อะไรก็มีนะครับ มีก๋วยเตี๋ยว เฮ้ยมีทุเรียนด้วย โอ้โห ใจถือว่าใจถึงสุดๆแจกทุเรียน เยอะเกินจนไม่รู้จะกินอะไรอะ
อากาศร้อน ก็ต้องก๋วยเตี๋ยว
มันก็จะมีคนมาทำบุญใช่ไหมคนมาทำบุญปกติแล้วก็กินของลงทาน
อ่า
ก็จะมีพวกที่แบบว่า สะพายกระเป๋าสะพายย่าม
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็จะว่าใส่ชุดเหมือนชุดอยู่บ้านไม่ได้ชุดขาวชุดอะไร
อ่าอ่า
เขาเรียกว่าอันนี้นักลงทุนระยะสั้น แต่เอาจริงๆแล้วคนที่ เอาของมาร่วมลงทานที่เอามาแจกเนี่ยถ้าเกิดเจอพวกนักลงทุนระยะสั้นเนี่ยก็ อย่าไปคิดมาก
อ่า
เราทำบุญตั้งใจทำบุญแล้วตั้งใจแจกแล้วเราก็ได้เหมือนเดิมแหละ แต่บางทีมันแค่ตะคิดตะขวงใจเนาะ เราก็เอาเป็นอาหารหรือว่าอะไรที่มันไม่สามารถเก็บไว้ได้ไม่สามารถตุนได้หรือไปขายต่อได้ แค่นั้นก็พอแล้ว นี่ ข้าวปลาไม่กิน กินแต่ของหวาน นี่ครับผมได้มาสองอย่าง ข้าวโพดคลุกเนยกับอะไรนะผัดมาม่า เดี๋ยวไป หาที่นั่งกินก่อน ขอบคุณครับ
ผมตามช่องพี่อยู่
ขอบคุณครับผมฝากติดตามไปนานๆนะพี่นะ <laughs> ขอบคุณครับ เวลาที่มีคนมา ทักทาย มันก็ชื่นใจนะ
ได้
ใช่ไหม อย่างน้อยเรารู้ว่าแบบเหมือนว่า เราทำคลิปให้ใครดูอ่ะ
อ่า
กินข้าวกันครับ พูดถึงวันนี้อากาศดีนะ
ดีแล้ว
ดีที่ไม่ตาย
อีกนิดเดียวก็จะตายแล้วนะ
อืม
เมื่อกี้ของพี่ถ้าช้าอีกนิดเดียวหมดแล้ว
เหรอ
อืม น่าจะได้อีกตักให้พี่เสร็จแล้วน่าจะเหลืออีกกล่องสุดท้าย
คนเยอะอ่ะ
อืม แล้วมันกินง่าย
ของคาวเสร็จของหวานต่อ หอมอร่อย หอมมากเลย
นะ
กลิ่นแบบหอมเนยหอมนม
อืม ดีดีดี
เรียบร้อย รอดตายไปอีก หนึ่งมื้อ
อืมใช่
กินเสร็จแล้วเรียบร้อยครับผมก็ ขอบคุณพี่ๆผู้ใจบุญนะครับผมที่มาออกโรงทานนะครับขอบคุณแทน ทุกๆคนเลยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่แวะเวียนเข้ามาทักทายกันนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามผมชื่นชอบผมนะครับผมก็ฝากติดตามกันไปนานๆด้วยนะครับแล้วก็ เจอกันเข้ามาทักทายกันได้ ไม่ต้องกลัวผมไม่กัดรับรองผมต่อให้กัดผมก็ฉีดยาแล้ว นะครับ อันนี้นะครับก็ใกล้ถึงคิวของผมแล้วนะครับหลังจากที่นั่งรอมาประมาณ เกือบ4ชั่วโมงนะครับตั้งแต่บ่ายโมงจนตอนนี้เกือบจะ5โมงแล้วนะครับผม คนเยอะมากๆลูกศิษย์เยอะมากๆนะครับเดี๋ยวใกล้ถึงคิวแล้วครับ
นะครับท่านร่ำเรียนมาจากหลวงพ่อพิมพ์วัดพุทธวรรณพิจิตร นะครับสายตรงตัวจริงเสียงจริง นะฮะ
ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ร้อนมากๆเหนื่อยมากๆนะครับแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะนี่เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูมีเขาเรียกอะไรได้ของที่ระลึกได้วัตถุมงคลมาด้วย นี่นะครับจะเป็นรูปหลวงพี่เลี้ยงเนาะ นี่จะเป็นที่ระลึกนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นเหรียญ เห็นเปล่า เหรียญ เศียรพ่อแก่ใช่ไหมเป็นเศียรพ่อแก่ผมแกะให้ดูเลยแล้วกันเนาะ นี่นะครับ สวย โอเคนะครับผม ก็ได้ไหว้ครูได้ครอบครู ได้ของที่ระลึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ อิ่มบุญอิ่มใจอิ่มท้องด้วยวันนี้พี่ๆลงทาน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้แล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมอ๋อแล้วก็อย่าลืม อย่างที่ผมบอกไว้ทุกวันนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอต้องเก่งแล้วเฮงด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย